ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราจะมาแต่งหน้า
แล้วก็เตรียม
ไป เที่ยว
เราก็เตรียมอุปกรณ์มาเพิ่มแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมาทาครีมปกติของเราก่อนนะคะ
ก็เหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
พิธีกร เหมือนเดิมนะคะแต่งให้สวยนะคะ
รอแป๊บนึงนะคะ เราจะกำลัง จัดอุปกรณ์อยู่ นะคะ เอาแป้งไว้นี่
พูดไปด้วย
ก็ได้อยู่นี่
แล้วก็เกลี่ยๆให้เข้ากันนะคะ
ค่ะ
ลูกเจ้าก็ได้
แล้วก็จัดเสร็จแล้วนะคะ แต่เหลือตรงนี้ไม่เป็นไรนะคะ มันมีแค่นี้แหละค่ะ
โอ้ ก็มีแค่นี้ค่ะ
อุปกรณ์จะเป็นเส้นนะคะ
และจากนั้นนะคะ เราก็จะทาตามด้วย
เราต้อง
BB
หาเป็นเส้นนะคะ เส้นมาวางรวมกันเอาไว้ตรงนี้นะคะ
สำหรับโทน BB ของเราจะเป็นโทนสีเนื้อนะคะ
ต่อไปเราก็เอาเนี่ยที่มาหาเป็นนี้มันมีอันเดียวแล้วก็วางไว้ตรงนี้แค่นั้นนะคะ ก็ถ้ามันมีอันเดียวก็วางข้างบนเหมือนกันนะคะ
ตัวนี้ก็เกลี่ยๆบางๆให้เหมือนบางๆนะคะ
ต่อไป
ให้ทั่วหน้า
ไอ้นี่กับไอ้นี่มันเหมือนกันแล้วก็เรา
ต้องกบรอยหรือเปล่า
ก็เอา แค่นะคะ
กบรอยตีนกา
เอาวางไว้นี่นะคะ
รอยสิว
ต่อไปไอ้นี่ที่มีคู่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เอาวางไว้นี่ แล้วทำไมพี่เอาไอ้นี่เป็นที่เขียนตาของเด็ก
ค่ะ
เดี๋ยว แล้ว
กูเลยจะไปเบิ่งหนัง
นะคะนี่นะคะ นี่จะวางไว้สักครู่
นี่กินแบบนี้แล้ว
เราจะก็หาคู่ได้เจอแล้วนะคะ แล้วก็
ไม่หนูไปเอายาอยู่ตรงถัง ตะกร้าน่ะมาให้ยายหน่อย
แล้วเราก็ทำตรง
ตรงข้างตะกร้านะยาทาปากอะอยู่โน่นโน่นโน่น
คอด้วยนะคะ เพื่อให้หน้ามันดู
ตะกร้าหน้าห้องน้ำอ่ะ
เสมอกัน จากนั้นเราก็ทาแป้ง
อยู่ตูดตะกร้าหน้าห้องน้ำไม่ใช่
รองพื้นเบาๆนะคะ
ยายไปวางไว้โน่น
เพื่อให้ไม่ให้หน้ามันมันจนเกินไป
ยายไปวางไว้โน่นยายลืมไปเอา
จักหยังดอกเว้ย
ไหน
อยู่ตรงตะกร้าน่ะตรงตะกร้าใส่เสื้อผ้าน่ะ อยู่ตรงตูดมันน่ะ
นะคะเดี๋ยวเราจะจัดก่อนนะคะ เราใส่
ตามด้วยแป้ง
ถ้าไม่มีคู่ก็เอาวางไว้ข้างบนเหมือนกันนะคะ
ตามด้วยแป้งพับนะคะ โทนเบอร์2
ไอ้จะเป็นลิปสติกแล้วก็หาเป็นลิปสติกไอ้นี่เป็นที่ตัดผมก็นี่จะเป็นที่ตัดขนตาก็ไว้นี้ที่เดิมนะคะก็เสร็จแล้วนะคะสวยงามมากเลยนะคะ
ตามผิวหน้าของเรา
อืม
อันนี้ก็แค่นี้มันมี คนละสีนะลิปสติกอ่ะ นี่จะเป็นสีแดงอ่อน นี่จะเป็นสีแดงนี่จะเป็นสีเหลืองนี่จะเป็นสีแดง คนละชั้นกันนะคะ
ถ้าเราจะแต่งหน้าตอนกลางคืนเราต้องแต่งให้จัดนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ต่อไปจะเป็นการเขียนคิ้ว
ต่อไปค่ะเขา ถ้าเขาทาเสร็จแล้วหนูก็เอาไอเนี้ย ที่ปัดแก้มเอาไว้ข้างล่างนะคะเปิดได้
เราต้องวาดลักษณะคิ้วตามที่เราต้องการก่อนนะคะ
นะคะแล้วก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จัดใหม่เพราะมันโดน อันนี้วางไม่ได้เราก็วางนี่ นี่จะเป็นที่หัวของมัน นะคะก็เสร็จแล้วนะคะ วางเสร็จแล้วไม่ใช่ ทำเสร็จแล้ว นะคะ นี่ มันหลุดนะคะ มันหลุดอ่ะมันทำไม่ได้ งั้นปิดแบบนี้แล้วกัน แล้วค่ะปิดได้แล้วนะคะ มันเหมือนกล่องช็อกโกแลตเลยอ่ะ ไม่ใช่มันไม่ใช่กล่องช็อกโกแลต เราจะให้ดูนะคะไอ้นี้ มันจะเป็นสีอะไรต่างๆเราจะให้ดูนะคะ นี่จะเป็นไม้ ทาลูกตานะคะกับทาคิ้วนะคะ
ไม้ทาลูกตา
จะเป็นสีนะคะกระจก นะคะ
เราตามด้วยอายไลเนอร์นะคะ
ต่อไปเราก็มาดูนี่แล้วกันนะคะ
แล้วแต่ตามที่เราต้องการนะคะว่าเราต้องการเส้นเล็กหรือเส้นใหญ่ แต่ตัวนี้เราจะทำเส้นใหญ่นะคะ
นี่นะคะเราแอบไปดูแล้วนะคะเราก็มาดูต่อได้นะคะถ้าใครไม่เห็นนะคะ นี่ ค่ะเราจะมาดูนี้แล้ว แตะหน้าตัวเอง ไม่ใช่แตะหน้าคนอื่น ต่อไปเราก็ดูข้างล่างที่เราบอกไว้นะคะเนี่ยจะเป็นรอย มันนุ่มมากเลย นะคะ ต่อไปที่ตัดขนตา ลิปสติกเราจะไม่เห็นเลยนะคะแต่เราให้ดูรูปภาพก่อนนะคะถึงจะเปิดก่อน เราจะเปิดให้แล้วนะคะจะเปิดแล้วนะคะ มันเปิดยากว่ะ
เออจะมันเบาดู
ฮะ นี่ค่ะแต่แล้วก็เอาออกมาใหญ่นะมันเหมือน เลือด แต่เล็ก จะไปสีเหลือง
หลังจากนั้นนะคะเราก็จะทำการดัดขนตาบนหัว
แล้วก็ตัดเลยนะตัดค่อยๆนะคะ
ดัดขนตาให้สวยๆหนูก็พูดไปดิ
ตัดขนตาให้
ทำเหมือนกันทั้งสองข้างค่ะ
สวยๆนะคะค่อยๆนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่สวย
ทำเบาๆนะคะ
ค่อยๆนะก็ได้นะคะ แต่มันงอหน่อยนะคะ
จากนั้นเราจะเติมด้วยมาคาร่านะคะ
ทาเลยค่ะ
สวยไหมคะ
แต่ไม่สวยนะคะ
ใช่แม่หรือเปล่านะคะ
แต่ต้องใส่ต้มหูถึงจะไปสวยนะคะ ไปกินนมก่อนไม่ปาก อะอะอะสูอะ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 สูสูสู
<laughs> พี่ไม้พี่บา
หนูไม่ได้เป็นบ้าหรอก
<laughs>
ยายนั่นเอ้ย
หนูแหละ
ยาเอ้ย
โฆษณาสินค้าไม่ถูก
ถูก มีแต่ใครหัวเราะจะตาย
ตอนนี้ทำเป็นการปัดขนตาให้หนาขึ้นนะคะ โดยที่เราไม่ต้องติดขนตา
ใช่ค่ะ แต่ทาทั้งสองข้างด้วยนะคะ ห้ามทาตั้งข้างเดียวเดี๋ยวตาบอดข้างเดียวเลย
เอานี่ไปเก็บนี่ไงเดี๋ยวมันจะหล่น
สุด
เอาไปไว้โน่นเดี๋ยวก็กลางมุ้งเอา
จากนั้นนะคะเราก็จะทำการ
โน่นไว้ตรง
ทาตัวนี้
ทา ทา
เริ่มจากสีโทนกลางก่อนนะคะ
แต่เราต้องใช้มือนะคะ
ไปที่เปลือกตา ปกติก็ใช้ไม้ค่ะ แต่ใช้มือถนัดกว่านะคะ
ค่ะเหมือนเด็กทำนะคะ
ก็จริงค่ะ
ที่หนูพูดใช่ไหมคะหนูเป็นคนช่วยนะคะ
แล้วก็จะโทนสีขาวออกขาวๆนะคะ ตรงที่
ที่เราทาค่ะ
กระถือก็มึงอะ
ค่อยๆแม่อย่ายิ้มดิเดี๋ยวไม่สวยเลยนะ
โอ้ แล้วก็โทนสีดำตรงปลาย หางตา ทั้งสองข้างนะคะ
และเท้าต้องหลับตานะคะ
จากนั้นเราจะทำให้
แต่
ดังเราจะมีมิตินะคะ เราก็ทำนี้ ทาเริ่มจากทาบางๆก่อนนะคะ
ทำไมทานไม่
โอ้ยดัง
ต่อไปเราจะเป็นคนช่วยนะคะ
ดังดูโด่งขึ้นมาทันใด
นี่คะคุณคะจะเอาอะไรอีกคะ
ค่ะ ค่ะสักครู่นะคะ แล้วเราก็ทาโทนสีนี้นะคะ
ฮะ
เพิ่มอีกตรงที่ ปลายจมูก
เจ้าสีนี้สีไหนวะ
เอาที่ปัดแก้มดิ อุปกรณ์อะไรอีกคะ
ค่ะถูกต้องค่ะ
ใช่เนาะ
แล้วเราก็จะมาโปะแป้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ตกแต่งอีก
เดี๋ยวแนวขึ้นเพดานกัน
เพราะ เรา ต้อง ปัดหน้าอีกสักครั้งหนึ่งสองครั้งนะคะ สองครั้งนะคะแล้วก็เริ่มไป ทำลิปสติกนะคะลิปสติกมันทำไมอย่างเนี้ย
จะทาตัวนี้
นะคะจะมีสองสี
อันนี้คือ
อันนี้คือ
สีหนึ่งก็ไม่เหมือนต่างสีนะคะสีเหลืองมันเป็นคนละชั้นกัน
นี่ค่ะ
ช่วยให้
แต่
ช่วยให้ตาดูเด่นขึ้นนะคะ
นี่มันเป็นโลชั่น ลิปสติกใหม่นะคะ ลิปสติกใหม่ไม่แบบสองคู่นี้นะคะคู่นี้มันจะเป็น ลิปสติกอะไรเนี่ยนะคะ
อย่าร้องไห้นะคะ
อย่าร้องไห้นะคะแต่เวลาร้องไห้อ่ะจะมันสีดำมันจะออกมานะคะแต่มันไม่สวย
แนมขึ้นเพดานเดี๋ยว
นะคะ จะเป็นสองสีนะคะสองสีฝาจะมันเดียวกันนะคะ แต่นี้มันขาดนี่ไม่ขาด ชอบอะไอ้เนี่ยสีแดงอะสีแดงเข้ม
จะทำตรงนี้นะคะ
ต่อไปแล้วก็ปัดหน้า
แล้วก็จะมาปัดแก้ม
แก้มหน้านะคะแล้วก็หมุนก่อน ถึงมันจะออก
ค่ะแล้วก็จะหมุนก่อนนะคะ
หมุนก่อนถึงมันจะออกมานะคะ
ค่ะ แล้วเราก็ปัดจากล่างขึ้นบนนะคะ
ถ้าทาข้างบนเสร็จแล้วเราก็มาทาลิปสติกนะคะ
ถูกต้องค่ะ เราก็จะมาทาลิปสติกนะคะ ปัดแก้มเสร็จ ก็จะเป็นอันเสร็จขั้นตอนของเรา
ขั้นตอนเวลาทาลิปนะคะก็เราต้องใช้สีเหลืองก่อนนะคะ
มันแนมบ่เห็นเนาะ
ไป
ปัดแก้มมันเหลือง มันบ่เห็นว่าคือปัดนะ ถ้ามันคือปัดมันคงสิสีแดงชมพู
สีชมพู ตัวนี้มันจะเป็นโทนสีส้มนะคะ เราจะไม่เน้นชมพู
ต่อไปก็สีเหลืองแล้วก็ตามสีสตรอเบอรี่นะคะ สีแดงอ่อนนะคะ บอกแล้วใส่สีเหลือง ต่อไปให้หนูหมุนอีกแล้วนะคะ
พอแล้วมานี่หนูน่ะ
ไม่
โฆษณาจนเหลือเชื่อ
ก็ปิดอีกนะคะ ตามสติเดิม
เดี๋ยวพี่ตั๊กไม่ได้ตังค์สักบาทเลย
แล้วก็ปิดฝาให้เขา สติเดิมเหมือนกันนะคะ แบบที่คิดไว้อีก นี่นะคะเราก็เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จัดใหม่ก็ได้นะคะ ว่าแล้วต้องทาสีแดง ทานี่ยัง
หนึ่งเลยอ่ะ
แล้วก็จัดใหม่อีกแล้วโหย มันเอียงใส่แบบนี้ด้วยกัน ยับเจ้า เล่นคอม ไม่ใช่เล่นคอม แค่เล่นมั่วๆเอง ได้ อันนี้ทำไมกดได้คะพี่ตั๊ก เนี่ยทำไมกดได้อะ แล้วมันขึ้นเองได้ด้วยอะ เนี่ย ครับพี่ตั๊ก ทำไมนี้มันขึ้นได้
ไหนดูหน่อย โปะแป้งอีกครั้ง
โปะแป้งอีกนะคะ อีกหน่อยก็ครึ่ง หนึ่งนะคะเดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะคะ กระดูกใหญ่
ค่ะเป็นอันเสร็จนะคะ เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
เออ